ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว โลกที่ยกย่องคนที่ก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ คนที่เปล่งเสียงดังที่สุด และคนที่ไขว่คว้าชัยชนะมาอย่างรวดเร็วที่สุด เคยสงสัยไหมคะ ว่ามีพลังอีกรูปแบบหนึ่งซ่อนอยู่ พลังที่ไม่ได้มาจากการเคลื่อนไหว แต่มาจากการหยุดนิ่ง พลังที่ไม่ได้เกิดจากการรีบร้อน แต่เกิดจากการรอคอยอย่างอดทน วันนี้เราจะเดินทางย้อนกลับไปในยุคสมัยแห่งความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์จีน ยุคสามก๊ก แต่เราจะไม่ได้พูดถึงเทพเจ้าแห่งสงครามอย่างกวนอู หรือมังกรหลับอย่างขงเบ้งผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน แต่เราจะพูดถึงบุรุษผู้หนึ่งที่อาจถูกมองข้ามไปในตอนแรก บุรุษผู้ใช้ความเงียบเป็นอาวุธ ใช้ความอดทนเป็นกรอบ และใช้กาลเวลาเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุด บุรุษผู้นั้นคือสุมาอี้ หลายคนอาจจดจำเขาในฐานะคู่ปรับตลอดกาลของขงเบ้ง หรือผู้ก่อร่างสร้างฐานอำนาจจนตระกูลของเขาสามารถรวบรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งได้ในที่สุด แต่วันนี้เราจะมองลึกลงไปกว่านั้น เราจะมองสุมาอี้ในฐานะนักปราชญ์แห่งการวางแผนชีวิต ผ่านเจ็ดศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในการกระทำทุกย่างก้าวของเขา เพื่อค้นหาบทเรียนที่อาจเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตของเราไปตลอดกาล เรื่องราวของสุมาอี้ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์บนหน้ากระดาษ แต่คือตำราเล่มใหญ่ที่สอนให้เรารู้จักชัยชนะของคนที่ไม่รีบร้อน ศาสตร์ที่หนึ่งชัยชนะของคนที่ไม่รีบร้อน คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าโลกใบนี้กำลังบังคับให้เราต้องวิ่งอยู่ตลอดเวลา วิ่งตามความสำเร็จ วิ่งตามความฝัน วิ่งตามโอกาส จนบางครั้งเราลืมไปว่าการหยุดพักและมองดูทิศทางลมให้ดีเสียก่อน อาจเป็นหนทางที่พาเราไปถึงจุดหมายได้เร็วกว่า ชีวิตของสุมาอี้ก็เปรียบเสมือนการเดินหมากรุกจีน หรือเซี่ยงฉี กระดานใหญ่ยักษ์ที่ตัวหมากแต่ละตัวคือขุนศึกและเหล่าเสนาบดี ในขณะที่คนอื่นๆ อย่างโจโฉ เล่าปี่ หรือซุนกวน ต่างรีบเดินหมากของตนเพื่อช่วงชิงความได้เปรียบในตาต่อไป แต่สุมาอี้กลับเป็นผู้เล่นที่แตกต่างออกไป เขาไม่เคยสนใจที่จะเป็นฝ่ายเดินก่อน แต่เขามักจะเป็นผู้ชนะในตอนท้าย เพราะเขามองเกมยาวกว่าคนอื่นหลายสิบก้าวเสมอ ในช่วงต้นของยุคสามก๊ก ชื่อของสุมาอี้ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก ในขณะที่กุนซือคนอื่นๆ ต่างเสนอตัวเข้ารับใช้เจ้านายที่ตนเห็นว่ามีแววรุ่งโรจน์ แต่สุมาอี้กลับเลือกที่จะสังเกตการณ์ เขาเห็นการผงาดขึ้นมาของโจโฉ แต่เขาก็ยังไม่รีบร้อน โจโฉได้ยินกิตติศัพท์ความเฉลียวฉลาดของสุมาอี้ และได้ส่งสารเชิญให้มารับราชการ แต่สุมาอี้ปฏิเสธ ทำไมกัน ทำไมถึงปฏิเสธโอกาสที่จะได้ทำงานกับพวกกลุ่มอำนาจสูงสุดแห่งวุยก๊กในขณะนั้น สุมาอี้อ้างว่าตนป่วยเป็นโรคอัมพาตไม่สามารถขยับตัวได้ เพื่อที่จะไม่ต้องเข้ารับราชการ นี่ไม่ใช่การขี้ขลาด แต่คือการอ่านเกมที่ลึกซึ้ง เขารู้ว่าโจโฉเป็นคนขี้ระแวงอย่างยิ่ง การเข้าไปในราชสำนักในเวลาที่ยังไม่เหมาะสม เปรียบเหมือนการเดินเข้าไปในปากเสือ โดยที่ยังไม่มีเขี้ยวเล็บไว้ป้องกันตัว เขายังมองไม่เห็นจังหวะแห่งฟ้า หรือที่ภาษาจีนเรียกว่าสือจี ซึ่งหมายถึงโอกาสและเวลาที่เหมาะสมที่สุด เขาเลือกที่จะรอ รอจนกว่าสถานการณ์จะสุกงอม รอจนกว่าโจโฉจะต้องการเขาอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ต้องการเพราะได้ยินชื่อเสียง และที่สำคัญที่สุด เขารอจนกว่าตัวเขาเองจะพร้อมที่จะเล่นเกมการเมืองที่อันตรายนี้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ปรัชญาจีนมีคำกล่าวหนึ่งว่าเฉวยตีชุชวาน น้ำหยดลงหินทุกวัน หินมันยังกร่อน มันไม่ได้หมายถึงแค่ความพยายามที่ไม่ลดละ แต่ยังหมายถึงพลังของกาลเวลาด้วย หยดน้ำไม่ได้เอาชนะก้อนหินด้วยความแรง แต่ด้วยความสม่ำเสมอและอดทน สุมาอี้ก็เช่นกัน เขาไม่ได้เอาชนะศัตรูด้วยการบุกโจมตีอย่างบ้าคลั่ง แต่เขาค่อยๆสั่งสมบารมี สั่งสมความรู้ และรอคอยอย่างสงบนิ่ง ให้กาลเวลาค่อยๆกัดกร่อนอำนาจของคู่แข่งไปทีละน้อย ลองถามใจตัวเองดูนะคะ ในชีวิตของเรามีกี่ครั้งที่เราตัดสินใจทำอะไรลงไป เพราะความรีบร้อน เพราะกลัวจะตกขบวน เพราะสังคมกดดันว่าต้องสำเร็จเดี๋ยวนี้ เราอาจกำลังพยายามทุบก้อนหินให้แตกด้วยกำปั้น ทั้งที่เราสามารถเป็นหยดน้ำที่ค่อยๆทำให้มันสลายไปเองได้ บทเรียนแรกจากสุมาอี้จึงไม่ใช่การสอนให้เราอยู่นิ่งเฉย แต่สอนให้เรารู้จักจังหวะของชีวิต การเดินหมากตัวแรกในเวลาที่ผิด อาจทำให้เราแพ้ทั้งกระดาน แต่การอดทนรอคอย เพื่อเดินหมากที่สำคัญที่สุดเพียงตัวเดียวในเวลาที่ใช่ อาจหมายถึงชัยชนะที่ยั่งยืนที่สุดก็เป็นได้ ศาสตร์ที่สอง ศิลปะแห่งการอยู่รอด ถ้าศาสตร์แรกคือการรู้จักรอจังหวะ ศาสตร์ที่สองที่สุมาอี้เชี่ยวชาญ คือการทำอย่างไรให้ตัวเองอยู่รอด จนถึงวันที่จังหวะนั้นมาถึง ซึ่งนี่อาจเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดในโลกที่ไม่เคยมีความแน่นอน การแสร้งป่วยเพื่อเลี่ยงอำนาจโจโฉในครั้งแรกนั้น เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของศิลปะแห่งการอยู่รอดของเขาเท่านั้น ตลอดชีวิตของสุมาอี้ เขาต้องเผชิญหน้ากับอันตรายรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นความระแวงของเจ้านายอย่างโจโฉและโจผี หรือการเผชิญหน้ากับศัตรูที่เก่งกาจที่สุดในแผ่นดินอย่างขงเบ้ง มีเรื่องเล่าว่า วันหนึ่งโจโฉเกิดความสงสัยว่าสุมาอี้แกล้งป่วยจริงหรือไม่ จึงได้ส่งคนไปลอบดูในเวลากลางคืน โดยให้ใช้ดาบแทงไปที่เตียงนอนของสุมาอี้เพื่อทดสอบปฏิกิริยา สุมาอี้รู้ทันแผนการนี้ เขานอนนิ่งไม่ขยับ ราวกับเป็นท่อนไม้ ปล่อยให้ดาบแทงผ่านเสื้อผ้าไปโดยไม่แสดงอาการเจ็บปวดหรือตกใจแม้แต่น้อย จนสายลับกลับไปรายงานว่าเขาป่วยหนักจนไม่แม้แต่จะเคลื่อนไหวได้จริงๆ การกระทำเช่นนี้ในสายตาของคนทั่วไปอาจดูเหมือนขี้ขลาด แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง มันคือปัญญาขั้นสูงสุดของการเอาตัวรอด ปรัชญาเต๋าของท่านเล่าจื้อเคยกล่าวไว้ว่า โรหนึ่งครักกัง ความอ่อนโยนเอาชนะความแข็งแกร่ง เฉกเช่นสายน้ำที่อ่อนนุ่ม แต่สามารถกัดเซาะภูผาที่แข็งแกร่งได้ สุมาอี้ไม่ได้ใช้ความแข็งกร้าวเข้าต่อต้านอำนาจของโจโฉ แต่เขาใช้ความอ่อนของการแสร้งป่วยเป็นเกราะกำบังตัวเอง หรือในการศึกกับขงเบ้ง ที่เขารู้ดีว่าเป็นรองในด้านกลอุบายและการจู่โจมซึ่งหน้าหลายครั้ง สุมาอี้เลือกที่จะตั้งมั่นอยู่ในค่าย ไม่ยอมออกรบ แม้จะถูกทหารฝ่ายตรงข้ามเยาะเย้ยถากถางอยู่หน้าค่ายทุกวัน เขาก็ยังคงนิ่งเฉย เพราะเขารู้ว่าการอยู่รอดคือเป้าหมายสูงสุดในสนามรบครั้งนี้ ทรัพยากรของขงเบ้งมีจำกัด การเดินทางมาไกลทำให้เสบียงมีน้อย แค่เขายื้อเวลาออกไปได้ ชัยชนะก็จะเป็นของเขาในที่สุด นี่ไม่ใช่ความขี้ขลาด แต่มันคือการรักษาพลังไว้ใช้ในวันที่เหมาะสม ต้นไผ่เมื่อเจอพายุลมแรง มันไม่ได้ยืนต้นต้านลมอย่างทรนงเหมือนต้นไม้ใหญ่ แต่จะลู่เอนไปตามลม เมื่อพายุผ่านพ้นไป ต้นที่แข็งแกร่งอาจหักโค่นลง แต่ต้นไผ่จะกลับมายืนต้นตรงได้อีกครั้ง สุมาอี้คือต้นไผ่ต้นนั้น เขายอมลู่ ยอมเอน ยอมแสร้งป่วย ยอมทนต่อคำสบประมาท เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดผ่านพายุแห่งอำนาจและความขัดแย้งไปได้ ในชีวิตการทำงานหรือการใช้ชีวิตของเรา บางครั้งเราก็ต้องเจอกับพายุ อาจเป็นเจ้านายที่ไม่เป็นธรรม เพื่อนร่วมงานที่คอยแทงข้างหลัง หรือสถานการณ์ที่บีบคั้นเกินกว่าจะรับไหว การลุกขึ้นสู้ซึ่งซึ่งหน้าอาจดูเป็นวีรกรรมที่น่าชื่นชม แต่บางครั้งการก้มหลบเพื่อให้พายุผ่านไปก่อน อาจเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่า การเอาตัวรอดไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการซื้อเวลาเพื่อรอวันที่เราจะแข็งแกร่งพอที่จะยืนต้นได้อย่างมั่นคง โดยไม่ต้องกลัวพายุใดๆอีกต่อไป ศิลปะแห่งการอยู่รอดของสุมาอี้สอนเราว่า การรักษาชีวิตและพลังงานของเราไว้ คือรากฐานของชัยชนะทั้งปวง เพราะคนที่ตายไปแล้วไม่สามารถกลับมาชนะได้ ศาสตร์ที่ สาม อำนาจแท้จริงไม่ต้องแสดงออก ในยุคที่เต็มไปด้วยวีรบุรุษผู้ประกาศศักดา โจโฉประกาศความทะเยอทะยานที่จะรวบรวมแผ่นดิน เล่าปี่ชูธงแห่งคุณธรรมเพื่อฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น ทุกคนต่างแสดงอำนาจของตนออกมาให้โลกได้เห็น แต่สุมาอี้กลับเลือกเดินทางสายตรงข้าม เขาคือเจ้าแห่งการซ่อนคม ตลอดช่วงชีวิตการรับราชการภายใต้ตระกูลโจ สุมาอี้ไม่เคยแสดงตนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เขาทำงานอย่างขยันขันแข็งในบทบาทของที่ปรึกษาและแม่ทัพ ทำหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุด โดยไม่เคยพยายามชิงดีชิงเด่นกับใคร เขาเป็นเหมือนเงาที่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังราชบัลลังก์ ในขณะที่ขุนนางคนอื่นๆ แย่งชิงตำแหน่งและอำนาจกันอย่างเปิดเผย สุมาอี้กลับค่อยๆ สร้างฐานอำนาจของตนอย่างเงียบๆ ผ่านการสร้างความไว้วางใจ การแสดงความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์ในยามคับขัน และการผูกมิตรกับผู้คนอย่างชาญฉลาด มีคำกล่าวในคัมภีร์เต๋าเต็กเกงบทหนึ่งว่า จีเจ๋อปู้เหยียน เหยียนเจ๋อปู้ชือ ผู้รู้ไม่พูด ผู้พูดไม่รู้ ความหมายโดยในคือ ผู้ที่มีปัญญาและความสามารถที่แท้จริง มักจะไม่โอ้อวดหรือป่าวประกาศให้ใครรู้ ในทางกลับกัน คนที่ชอบพูดโอ้อวดมักจะเป็นคนที่ไม่รู้อะไรจริง สุมาอี้คือภาพสะท้อนของปรัชญานี้อย่างสมบูรณ์แบบ อำนาจของเขาไม่ได้มาจากการแต่งตั้ง แต่อำนาจของเขามาจากการยอมรับ เมื่อกองทัพต้องการผู้นำที่สุขุมเพื่อต่อกรกับขงเบ้ง ทุกคนต่างมองมาที่สุมาอี้ เมื่อราชสำนักวุยวุ่นวายเพราะการแย่งชิงอำนาจ ทุกคนต่างเชื่อมั่นในความสามารถของเขาที่จะเข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ เขาไม่จำเป็นต้องสวมมงกุฎเพื่อที่จะเป็นราชา เขาไม่จำเป็นต้องนั่งบนบัลลังก์เพื่อที่จะควบคุมเกม อำนาจที่แท้จริงของเขาคือความสามารถที่ซึมลึกอยู่ในทุกองคาพยพของอาณาจักรวุย จนเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม อำนาจนั้นก็ปรากฏออกมาเอง โดยที่เขาไม่ต้องเรียกร้อง จนกระทั่งในบั้นปลายชีวิต เมื่อโจซองซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการแทน คิดจะกำจัดเขา สุมาอี้ก็ยังคงแสร้งทำเป็นคนแก่ชราที่อ่องแอและหลงลืม ปล่อยให้โจซองตายใจอย่างสมบูรณ์ และเมื่อโจซองพาจักรพรรดิออกจากเมืองหลวงไปล่าสัตว์ สุมาอี้ผู้ดูเหมือนไม่มีพิษสงอะไรแล้ว ก็ได้ทำการรัฐประหารยึดอำนาจทั้งหมดมาไว้ในมือได้อย่างง่ายดาย นี่คือบทพิสูจน์ว่า ความแข็งแกร่งที่สุดคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืด เรื่องนี้สอนให้เรามองย้อนกลับมาที่ตัวเองค่ะ เรากำลังพยายามสร้างภาพลักษณ์ของความสำเร็จ หรือกำลังสร้างเนื้อแท้ของความสามารถอยู่กันแน่ ในยุคโซเชียลมีเดีย เราเห็นคนมากมายพยายามแสดงออกว่าตนเองเก่งกาจ ประสบความสำเร็จและมีความสุข แต่พลังที่แท้จริงอาจไม่อยู่ที่ยอดไลค์หรือคำชื่นชม แต่อยู่ที่ความสามารถและคุณค่าที่เราสั่งสมไว้ในตัวอย่างเงียบๆต่างหาก อำนาจที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องมีเสียงดัง ไม่จำเป็นต้องมีแสงสว่างสาดส่อง มันคือความหนักแน่นมั่นคงจากภายใน ที่พร้อมจะแสดงผลลัพธ์ออกมาเมื่อถึงเวลา เหมือนรากของต้นไม้ใหญ่ ที่แม้จะมองไม่เห็น แต่คือสิ่งที่ทำให้ต้นไม้นั้นยืนหยัดอยู่ได้ ศาสตร์ที่ สี่ รู้จักแพ้เพื่อชนะในวันหน้า คำว่าพ่ายแพ้สำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว คือจุดจบ คือความล้มเหลว คือสิ่งที่น่าอับอาย แต่สำหรับนักวางกลยุทธ์ชั้นยอดอย่างสุมาอี้ ความพ่ายแพ้เป็นเพียงเครื่องมือชิ้นหนึ่ง เป็นการลงทุนเพื่อชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต ในการเผชิญหน้ากับขงเบ้งหลายต่อหลายครั้ง สุมาอี้ต้องตกเป็นฝ่ายแพ้ในสมรภูมิย่อยๆ อยู่เสมอ เขาเคยหลงกลค่ายร้างของขงเบ้ง จนทำให้ทหารเสียขวัญ และต้องล่าถอยอย่างน่าอับอาย เขาเคยถูกล่อให้เข้าไปในหุบเขา และเกือบจะถูกเผาทั้งกองทัพ หากฝนไม่ตกลงมาช่วยชีวิตไว้เสียก่อน ในทุกๆความพ่ายแพ้เหล่านั้น นายทหารใต้บังคับบัญชาต่างรู้สึกเสียหน้าและโกรธแค้น ต้องการจะนำทัพออกไปล้างอาย แต่สุมาอี้กลับสงบนิ่ง เขายอมรับความพ่ายแพ้ในแต่ละครั้งโดยไม่ดื้อรั้น เพราะเขามองเห็นภาพที่ใหญ่กว่านั้น เขารู้ว่าเป้าหมายของสงครามครั้งนี้ไม่ใช่การเอาชนะขงเบ้งในการรบครั้งสองครั้ง แต่คือการรักษากองทัพของวุยก๊กเอาไว้ และทำให้แผนการบุกของขงเบ้งล้มเหลวในท้ายที่สุด การเสียทหารไปจำนวนมากเพื่อแลกกับศักดิ์ศรีเพียงเล็กน้อย คือการกระทำที่โง่เขลาในสายตาของเขา การยอมเสียหน้าแต่เก็บโอกาสใหญ่ไว้ในอนาคตต่างหาก คือกลยุทธ์ของผู้ชนะที่แท้จริง ปรัชญาจีนมีคำกล่าวที่ลึกซึ้งว่า ถ้วยอีปูหายโคตรเทียงคง ถอยหนึ่งก้าวทะเลกว้างไกล ท้องฟ้าสดใส การถอยไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้เสมอไป แต่หมายถึงการเปิดพื้นที่ให้กับความเป็นไปได้ใหม่ๆ การถอยของสุมาอี้คือการซื้อเวลา คือการลดการสูญเสีย และคือการปล่อยให้ศัตรูที่แท้จริงของขงเบ้ง ซึ่งก็คือเวลาและระยะทางทำงานของมันเอง ทุกครั้งที่เขาล่าถอย เสบียงของขงเบ้งก็ร่อยหรอลงไปทุกที กำลังใจของทหารจกก๊กที่จากบ้านมาไกลก็ลดน้อยลงเรื่อยๆ ความพ่ายแพ้ของสุมาอี้ในวันนี้จึงเป็นเหมือนการปูทางไปสู่ชัยชนะของเขาในวันพรุ่งนี้ ในชีวิตของเราก็เช่นกันค่ะ เรามักจะกลัวการพ่ายแพ้ กลัวการล้มเหลว กลัวการถูกมองว่าไม่เก่ง เราจึงดันทุรังที่จะสู้ในสงครามที่เราไม่มีวันชนะ ยึดติดกับโปรเจกต์ที่ไปต่อไม่ได้ หรือฝืนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันจบลงแล้ว บางทีการยอมแพ้อาจเป็นทางเลือกที่กล้าหาญที่สุดก็ได้ การยอมรับว่าเราเลือกผิดทาง การยอมถอยออกจากสถานการณ์นั้นๆ ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการ เพื่อเก็บแรงและทรัพยากรของเราไว้สำหรับโอกาสครั้งใหม่ที่ดีกว่า บทเรียนจากสุมาอี้สอนให้เราเข้าใจว่า ความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันอาจเป็นเพียงกลยุทธ์หนึ่งของชัยชนะในระยะยาว การรู้จักแพ้ในวันนี้อาจทำให้เรากลายเป็นผู้ชนะที่แท้จริงในวันหน้า วันที่เราพร้อมกว่า แข็งแกร่งกว่า และมองเห็นภาพรวมของเกมได้ชัดเจนกว่าเดิม ศาสตร์ที่ ห้า เงียบคือการเคลื่อนไหวที่แท้จริง ในกระดานหมากรุกแห่งชีวิต เรามักจะให้ความสำคัญกับการเดิน การเคลื่อนไหว การลงมือทำ แต่เราอาจลืมไปว่า บางครั้ง การไม่เดิน การหยุดนิ่ง และการใช้ความเงียบ กลับเป็นการเคลื่อนไหวที่ทรงพลังที่สุด ไม่มีใครเข้าใจสัจธรรมข้อนี้ได้ดีไปกว่าสุมาอี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่เขาต้องเผชิญหน้ากับกลยุทธ์เย้าหยุที่เจ็บแสบที่สุด ณ สมรภูมิทุ่งราบอู่จ้างยวน กองทัพของขงเบ้งและสุมาอี้ตั้งท่ายประจันหน้ากันเป็นเวลานาน ขงเบ้งรู้ดีว่าเวลาของตนเหลือน้อยเต็มที ร่างกายก็ป่วยหนัก เขาจึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อล่อให้สุมาอี้ออกมาสู้รบตัดสินแพ้ชนะให้ได้ เขาจึงได้ส่งของขวัญชิ้นหนึ่งไปให้สุมาอี้ ของขวัญชิ้นนั้นคือ ชุดและอาภรณ์ของผู้หญิง พร้อมกับจดหมายที่เขียนด้วยถ้อยคำเย้ยหยันว่า หากแม่ทัพใหญ่แห่งวุยไม่กล้าออกมารบ ก็จงรับเสื้อผ้าของสตรีไปสวมใส่เสียเถิด เมื่อเหล่าแม่ทัพนายกองของสุมาอี้เห็นเช่นนั้น ต่างก็โกรธแค้นจนหน้าแดงก่ำ รู้สึกอัปยศอัดสูอย่างถึงที่สุด พวกเขากรูเข้าไปขอให้สุมาอี้ออกรบเพื่อล้างอายบัดเดี๋ยวนี้ แต่สุมาอี้ทำอย่างไรคะ เขานิ่ง เขารับของขวัญนนั้นมา แล้วก็ยิ้ม จากนั้นก็หันไปถามทูตของขงเบ้งด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยว่า ท่านมหาอุปราชขงเบ้งยังคงสบายดีอยู่หรือ ท่านทานข้าวได้มากหรือเปล่า และทำงานหนักเกินไป ทูตคนนั้นไม่ได้เตรียมตัวมาเจอคำถามแบบนี้ จึงตอบไปตามตรงว่า ท่านมหาอุปราชทำงานหนักมาก ตรวจฎีกาทุกฉบับด้วยตนเอง และทานอาหารได้น้อยลงทุกวัน เมื่อได้ยินดังนั้น รอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของสุมาอี้อย่างแผ่วเบา เขารู้ในทันทีว่าขงเบ้งกำลังจะตาย และชัยชนะกำลังจะมาหาเขา โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ความเงียบของสุมาอี้ในครั้งนั้น มันดังกว่าเสียงโห่ร้องของทหารนับแสน มันคือการเคลื่อนไหวที่แท้จริง ที่ทำลายแผนการทั้งหมดของขงเบ้งจนย่อยยับ การนิ่งเฉยของเขาไม่ได้มาจากความกลัว แต่มาจากความเข้าใจอย่างถ่องแท้ในสถานการณ์ และที่สำคัญที่สุดคือการควบคุมใจของตนเองได้อย่างสมบูรณ์ คัมภีร์พิชัยสงครามของซุนวูกล่าวไว้ว่า ปู่จ้านเอ๋อชีเริ่นจือปิง ชัยชนะอันประเสริฐสุดคือการเอาชนะศัตรูโดยไม่ต้องรบ สุมาอี้ได้ทำให้ประโยคนี้กลายเป็นจริงขึ้นมา เขาเอาชนะมังกรหลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคสมัย ด้วยความเงียบ แล้วในชีวิตของเราล่ะคะ มีกี่ครั้งที่เราปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบเข้าครอบงำ กี่ครั้งที่เราตอบโต้คำยั่วยุบนโลกออนไลน์ด้วยความโกรธ กี่ครั้งที่เราปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมาทำลายความสงบในใจเรา บางครั้งการเลือกที่จะเงียบไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการปฏิเสธที่จะลงไปเล่นในเกมของคนอื่น คือการรักษาพลังงานทางอารมณ์ของเราไว้ และคือการแสดงออกถึงความแข็งแกร่งภายในที่ไม่มีใครสามารถทำลายได้ ศาสตร์แห่งความเงียบของสุมาอี้สอนเราว่า บางครั้งเสียงที่ดังที่สุดก็คือเสียงเงียบในใจที่มั่นคงของเราเอง ศาสตร์ที่ หก แสร้งอ่อนแอเพื่อเก็บพลัง เคยเห็นต้นไม้ใหญ่ที่โน้มกิ่งลงต่ำในฤดูหนาวไหมคะ มันไม่ได้โน้มลงเพราะมันกำลังจะตายหรือหักโค่น แต่มันกำลังสงวนพลังงาน เพื่อรอคอยวันที่ฤดูใบไม้ผลิมาถึง แล้วมันจะกลับมาผลิบานเติบโตอย่างแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่ง นี่คือภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของศาสตร์ข้อที่ หก ของสุมาอี้ ศาสตร์แห่งการแสร้งอ่อนแอเพื่อเก็บพลัง หลังจากที่สุมาอี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในการต้านทานทัพของขงเบ้ง ชื่อเสียงและบารมีของเขาก็เพิ่มสูงขึ้น จนเป็นที่หวาดระแวงของราชสำนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของโจซอง ผู้สำเร็จราชการที่ทะเยอทะยาน และต้องการจะรวบอำนาจไว้ที่ตนเองแต่เพียงผู้เดียว โจซองจึงได้ใช้อุบายปลดสุมาอี้ออกจากตำแหน่งทางการทหารทั้งหมด เหลือไว้เพียงตำแหน่งที่ไม่มีอำนาจอะไรในราชสำนัก ในสายตาของทุกคน นี่คือจุดจบของสุมาอี้ เขากลายเป็นเพียงขุนนางเฒ่าอ่อนแรงที่ถูกริบเขี้ยวเล็บไปจนหมดสิ้น เมื่อโจซองและพรรคพวกมาเยี่ยมเยียนที่จวน สุมาอี้ก็ได้แสดงละครฉากใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา เขาแสร้งทำเป็นคนแก่ที่หูหนวก ตาฟาง พูดจาเลอะเลือน เมื่อสาวใช้ป้อนข้าวต้มให้ เขาก็ทำหกเลอะเทอะเต็มเสื้อผ้า เมื่อโจซองพูดถึงตำแหน่งสำคัญ เขาก็แกล้งทำเป็นได้ยินผิดไปเป็นเรื่องอื่น ภาพลักษณ์ของขุนนางเฒ่าผู้หมดสภาพได้ฝังลึกลงในใจของโจซอง จนเขาลดความระมัดระวังลงโดยสิ้นเชิง เขาเชื่ออย่างสนิทใจว่าสุมาอี้ไม่เป็นอันตรายต่อเขาอีกต่อไปแล้ว และนั่นคือความผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดของเขา เบื้องหลังฉากละครแห่งความอ่อนแอนั้น สุมาอี้ไม่ได้อยู่นิ่งเฉย เขากำลังลับดาบของเขาอย่างเงียบๆ เขากำลังซ่องสุมกำลังพลและวางแผนอย่างแยบยล เขากำลังรอ รอจังหวะที่ศัตรูของเขาตายใจที่สุด แล้ววันนั้นก็มาถึง เมื่อโจซงนำเสด็จจักรพรรดิและเหล่าขุนนางคนสำคัญออกจากเมืองหลวงเพื่อไปล่าสัตว์ สุมาอี้ผู้ซึ่งทุกคนคิดว่าเป็นเพียงคนแก่ใกล้ตาย ก็ได้ลุกขึ้นมาก่อการรัฐประหาร ยึดอำนาจเบ็ดเสร็จในนครหลวง และปิดตายเส้นทางกลับของโจซงอย่างสมบูรณ์ ต้นไม้ที่โน้มกิ่งลงต่ำในวันนั้น ได้กลับมายืนต้นอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่พายุผ่านไปแล้ว ปรัชญาจีนมีคำกล่าวว่า ช้างหลงโว่หู ซ่อนพยัคฆ์ไว้ในป่าลึก หมายถึงการซ่อนความสามารถที่แท้จริงเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็นโดยง่าย สุมาอี้ไม่ได้แค่ซ่อนความสามารถ แต่เขาสร้างภาพลวงตาแห่งความอ่อนแอขึ้นมา เพื่อเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด บทเรียนนี้อาจจะซับซ้อน แต่ก็มีความจริงแฝงอยู่ ในบางสถานการณ์ การแสดงความสามารถทั้งหมดที่เรามีออกมา อาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด การเก็บงำบางอย่างไว้ การทำให้คนอื่นประเมินเราต่ำกว่าเป็นจริง อาจเปิดโอกาสให้เราได้เห็นธาตุแท้ของคนอื่น และทำให้เราเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ โดยไม่มีใครจับตามอง มันสอนให้เรารู้จักประมาณตน และรู้จักใช้ภาพลักษณ์ให้เป็นประโยชน์ ไม่ใช่เพื่อหลอกลวง แต่เพื่อปกป้องและเพื่อรอคอยเวลาที่เหมาะสมในการลงมือทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ การแสร้งอ่อนแอของสุมาอี้ไม่ใช่การหลอกลวงเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการเก็บรักษาพลังของแผ่นดินวุยไว้ จากน้ำมือของผู้สำเร็จราชการที่ไร้ความสามารถอย่างโจซง จำไว้นะคะ บางครั้งการก้มหัวลงไม่ใช่เพราะเรายอมแพ้ แต่เพื่อที่เราจะสามารถมองเห็นทางข้างหน้าได้ชัดเจนขึ้นต่างหาก ศาสตร์ที่ เจ็ด การคิดยาวกว่าชีวิตตนเอง และแล้วเราก็เดินทางมาถึงศาสตร์ข้อสุดท้าย ซึ่งอาจจะเป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้งและยิ่งใหญ่ที่สุดของสุมาอี้ ศาสตร์ที่ก้าวข้ามตัวตน ก้าวข้ามความสำเร็จในชั่วชีวิต แต่เป็นการมองไปสู่อนาคตที่ไกลกว่านั้น ตลอดชีวิตของสุมาอี้ แม้เขาจะทำการรัฐประหารและกุมอำนาจเบ็ดเสร็จไว้ในมือได้ในบั้นปลาย แต่เขาก็ไม่เคยคิดจะล้มล้างราชวงศ์วุยและตั้งตนเป็นฮ่องเต้เสียเอง ทำไมกัน ทั้งๆที่เขามีอำนาจและบารมีมากพอที่จะทำเช่นนั้นได้ คำตอบนั้นเรียบง่ายแต่ก็ลึกซึ้งอย่างยิ่ง เพราะสุมาอี้ไม่ได้กำลังเล่นเกมเพื่อตัวเอง แต่เขากำลังวางรากฐานให้กับตระกูลของเขา เขารู้ดีว่าการชิงบัลลังก์ด้วยมือของตนเองนั้น จะสร้างความขัดแย้งและแรงต่อต้านมหาศาล แผ่นดินที่เพิ่งจะเริ่มสงบอาจต้องลุกเป็นไฟอีกครั้ง ชื่อเสียงของเขาที่สั่งสมมาอาจต้องมลายไปในฐานะของผู้ทรยศ เขาจึงเลือกที่จะเป็นผู้วางรากฐาน เขาทำในส่วนที่ยากที่สุด สกปรกที่สุด และอันตรายที่สุด คือการกวาดล้างเสี้ยนหนาม และรวบอำนาจทั้งหมดมาไว้ที่ศูนย์กลาง แต่เขาเว้นเกียรติยศสูงสุดของการเป็นประถมกษัตริย์ไว้ให้กับคนรุ่นต่อไป เขาสอนสั่งลูกชายทั้งสองของเขา คือสุมาสูและสุมาเจียวอย่างเข้มงวด ถ่ายทอดทั้งวิชาความรู้และสติปัญญาในการปกครองและการทหารให้จนหมดสิ้น เขาสร้างเส้นทางที่ราบรื่นที่สุดไว้ให้ เพื่อให้ลูกหลานของเขาสามารถก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดได้อย่างสง่างามและมั่นคง และในที่สุด สุมาเอียนหลานชายของเขาก็สามารถทำสิ่งที่เขาวางแผนไว้ให้สำเร็จลุล่วนได้ คือการสถาปนาราชวงศ์จิ้นขึ้นมา และรวบรวมสามก๊กให้กลับมาเป็นแผ่นดินหนึ่งเดียวได้อีกครั้ง นี่คือสุดยอดของการวางแผนชีวิต การคิดยาวกว่าชีวิตของตนเอง มีสุภาษิตจีนบทหนึ่งกล่าวไว้ว่า เฉียนเรนใจชู่เฮาเรนเฉินลาง คนรุ่นก่อนปลูกต้นไม้ คนรุ่นหลังได้อาศัยร่มเงา สุมาอี้คือคนรุ่นก่อนคนนั้น เขาคือผู้ที่ลงแรงปลูกต้นไม้แห่งอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุด โดยที่รู้ดีว่าตนเองอาจจะไม่ได้อยู่ทัน เห็นมันเติบใหญ่จนแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงา มันทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในทุกวันนี้ เราทำไปเพื่อใคร เรากำลังสร้างอะไรทิ้งไว้เบื้องหลัง ความสำเร็จที่แท้จริงอาจไม่ใช่ชื่อเสียงหรือทรัพย์สินที่เราได้รับในชั่วชีวิตนี้ แต่อาจเป็นมรดกที่เราสร้างไว้ให้กับคนข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นความรู้ คำสอน โอกาส หรือแม้แต่โลกที่เราได้พยายามสร้างขึ้นมา การวางแผนชีวิตที่แท้จริง อาจไม่ใช่แค่การวางแผนเพื่อความสุขสบายของตัวเราเอง แต่คือการสร้างบางสิ่งบางอย่างที่จะยังคงยืนยงและสร้างคุณค่าต่อไป แม้ในวันที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว และนี่คือเจ็ดศาสตร์จากชีวิตของสุมาอี้ ชายผู้สอนให้เรารู้จักชัยชนะของความไม่รีบร้อน ศิลปะของการอยู่รอด พลังที่แท้จริงของการไม่แสดงออก การรู้จักแพ้เพื่อที่จะชนะ การใช้ความเงียบเป็นอาวุธ การแสร้งอ่อนแอเพื่อเก็บพลัง และสุดท้ายคือการมองการไกลไปไกลกว่าชีวิตของตนเอง เรื่องราวของเขาอาจไม่ได้น่าตื่นเต้นเหมือนวีรบุรุษคนอื่นๆ แต่ในความนิ่งสงบของเขานั้น กลับซ่อนไว้ด้วยปัญญาแห่งการใช้ชีวิตที่ลุ่มลึกและอมตะ บางที ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเกมกระดานแห่งชีวิต อาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเดินหมากได้เก่งกาจหรือรวดเร็วแค่ไหน แต่อยู่ที่ปัญญาในการหยั่งรู้ว่า เมื่อไหร่คือเวลาที่ควรจะเดิน หรือเมื่อไหร่คือเวลาที่ควรจะหยุดนิ่งและรอคอยอย่างสงบ